สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม 2565 ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของ แม่
ครับ
จ้าฝันเมื่อคืนนี้จ้ะ
อืมฝัน
ฝันว่า มีผู้ชาย คนหนึ่ง
ครับ
เขาขับรถแมคโครทีนี้ขับแมคโครแล้วเขาเหนื่อยอยากกินข้าว
ครับ
ทีนี้อยากกินข้าวเขาก็เอาอันไปเบิ่งเพิ่นว่าไปเบิ่งกับข้าวเพิ่นแน่แม่ก็ไปเบิ่งในปีบมีแต่ เอาคนต้มเป็นโตเลยเพิ่นก็ว่าให้แม่แบกมาครึ่งตัวครึ่งแม่ก็แบกมาบา
ครับ
แม่ก็แบกมาเลย
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
มีแต่คนต้มคน
ต้มข้นนี่แหละ
ครับครับ
ไม่ใช่เนื้อวัวเนื้อควาย
เนื้อคน
เนื้อคน
ครับเขาแบ่งให้แม่
แบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งแม่แบกกลับบ้าน
ครับ ครับ แล้วแม่แบกมาได้ยังไงต่อแม่
แม่แบกมาก็คือ แม่แบกมากิน แบกมาบ้าน
แล้วก็เอามากิน
จ้า
เนื้อคนเนี่ยนะแม่
จ้าเนื้อคนแม่ว่าเนื้องัวมันคือเป็นจังซี่เนื้อบ่แม่นเนื้อควายก็บ่แม่น
ครับ
เพราะว่ามันเห็นฟ้าตีนนะฟ้าตี
โอ้
นคนนะ แม่ก็แบกมา
ฝันแบบ
ก็ยังว่าบ่เคยฝันกำลังฝันนี่
ครับ
แม่
ขนาดผมได้ยินความฝันนี้ผมยัง
เมื่อนั้น
ขนลุกเลยแม่
ฝันของแม่หญิงเป็นความฝันที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าความฝันของแม่หญิงเนี่ยจะสื่อถึงเรื่องของ 18 มงกุฎเนื่องจากว่าในฝันก็คือผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนขับรถนะคะ ขับรถแมคโครแมคโครก็คือเป็นลักษณะแบบ ใหญ่นะคะ เป็นใหญ่แล้วก็แบบทั่วประเทศคือแบบเป็นแบบจักรวาลนะคะ เพราะว่าแมคโครเนี่ยเป็นเรื่องของความใหญ่ความ มหึมานะคะ ถ้าเป็นข้อมูลแมคโครเนี่ยก็ใหญ่ มโหฬารเขาเรียกว่าจักรวาลเลยนะคะ แล้วทำไมต้องเป็น 18 มงกุฎก็เป็นเพราะว่าแมคโครเนี่ยเขาเรียกว่าใหญ่ระดับจักรวาลพอจักรวาลปุ๊บอีตาคนเนี้ยเขาเป็นนักต้มตุ๋นเนื่องจากว่าเขา ในฝันก็คือ ต้มคนนะคะ ต้มคนก็คือในฝันเนี่ยมีการต้มคน ในปี๊บนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยไปครึ่งคนนะคะ ให้ครึ่งคนเขาเรียกว่าเศษเดนมนุษย์นะคะ เศษคนนะคะ เพราะว่าในฝันเนี่ยเขาจะให้เป็นสำนวนที่เกี่ยวกับเรื่องเป็นวลีเป็นสำนวนที่เกี่ยวกับเศษมนุษย์นะคะ เศษคนเนื่องจากว่ามีการต้มอันนี้ต้มจนเปื่อยนะคะ ต้มจนเปื่อยแล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยไป แบกไปกินที่บ้านนะคะ แบกไปกินที่บ้านครึ่งคนนะคะครึ่งคนแม่ก็บอกว่าเนื้องัวก็ไม่ใช่ เนื้อช้างก็ไม่ใช่นะหมูก็ไม่ใช่นะ มันเป็นเนื้อคนเพราะว่าคุณแม่เห็นเป็นฝ่าเท้านะคะแบกไปกินที่บ้านนะคะ ความฝันของคุณแม่ก็มีแค่นั้นนะคะ แล้วคุณแม่ก็ตีความไว้ว่า6 4 7 5 4 7นะคะ อายุคุณแม่57คุณแม่ก็ เน้นเลยนะคะว่าอายุ57นะเพราะคุณแม่เกิด2508บ้านเลขที่108หมู่13นะคะเลขอันนี้ ใช้ได้เลยนะคะเลขใช้ได้เลยนะคะแต่สำหรับดร.แต๋วก็จะมาอีกอย่างหนึ่งนะคะบอกว่า จริงๆนะอีตาคนเนี้ยเขาก็มีอาชีพนะถ้าเป็นปกติเนี่ยถ้าเขาไม่ใช่เป็นนักต้มตุ๋นเนี่ยเขาก็มีอาชีพนะคะประกอบอาชีพเป็นคนขับรถนะคะแต่อันเนี้ยเขาเป็นมิจฉาชีพ <laughs> เขาเป็นมิจฉาชีพเพราะว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นนะคะต้มตุ๋นนะคะแล้วก็ให้คุณแม่ไป1คน1ครึ่งตัวนะคะครึ่งตัวก็คือเศษ1/2งวดนี้ก็จะมีเลข1กับเลข2นะคะอันนี้เลยนะคะเลข12 2112เลยนะคะแล้ว18มงกุฎนะคะเพราะว่าเลขนี้ก็จะเป็นเลข18มงกุฎก็คือเลข1กับเลข8นะคะจะอยู่ตรงนี้เลข1กับเลข8นะคะแล้วหวยงวดนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของวันที่1เนี่ยเป็นวันสตรีไทยนะคะเป็นวันสตรีไทยแล้ววันที่2เนี่ยเป็นวันกางเกงในนะคะ <laughs> วันกางเกงในวันกางเกงในขาสั้นมันจะอยู่คู่กันนะคะแล้ววันที่8เนี่ยเป็นวันสตรีสากลวันสตรีสากลคือวันที่8นะคะเขาก็เลยจะต้องแบบเหมือนเอาวันสตรีมาอยู่ด้วยกันเลยนะคะแล้ววันที่12เนี่ยก็เป็นวันศาสตร์จีนวันที่12ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระพันปีหลวงนะคะเลข3883เนี่ยก็จะเป็นเลขมงคลนะคะแล้วเลข9เนี่ยก็มาจากที่เกี่ยวกับขยะนะคะที่มันจะมาเรื่อยๆเลยนะคะต้องยกมาให้หมดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเลข9ก็คือช้างตัวนี้ก็ได้นะคะเลข9คือช้างนะคะงัวก็คือวัวนะคะก็คือเลข2อันนี้ได้นะคะแล้วหมูเขาบอกว่าหมูก็ไม่ใช่นะหมูก็ไม่ใช่นะหมูก็คือ12นะคะ ความฝันของแม่หญิงนะคะก็คือเลข9381221นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ